เป็นมอนไหมครับ
อ้าว
สวัสดีครับชาว Evolve Thailand ทุกท่านนะครับ
เลือกเลยครับ
คุณนบเป็นไรอ่ะ
วันนี้ผม AxeQ นะครับจะมา
ถอด
บอกพื้นฐานการเล่นตำแหน่งต่างๆของทีม
คนเออ
Hunter นะครับว่าการเล่นเป็นทีมเนี่ย
เอาเอาตัวนี้
ผมเป็นแท็บให้ก็ได้
เล่นกันยังไงนะครับ
เอาตัวนี้หรือว่าอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่กับ
ต้องตัวแบบเป็นตัวใหม่ปะหรือต้อง
ตอนนี้เรามี
ตัวอะไร
Pro Player นะครับที่เล่นกันประมาณเป็นพันกว่าชั่วโมงนะบางคน
ผมว่าเอาตัวแฮงแล้วกันนะ basic คนจะได้เข้าใจง่าย
ห้าร้อยชั่วโมงขึ้น
งั้นผมก็บาวเบสิก
คือระดับเทพ มาสาธิตให้ดูนะครับว่าการเล่นเป็นทีม
เออแล้วมาคอปรับมาแบบนี้บิสมาคอป
ของ Hunter ที่ระดับใช้ในการ
ใหม่
ดีประมาณ
แข่งเล่นกันยังไงครับ
ไม่ได้ลองใช่ไหม
ทั้งห้าคนนี้เป็นคนไทยหมดหมดเลยนะครับ
สอง
อันนี้วันนี้อยู่กับคุณชิบิ
ก็ต้องแรงกว่ามาคอปใช่ไหม
ดากอนนะครับเล่นเป็นตำแหน่ง Medic นะครับ
นั้นนะครับ
คุณ FeelGoddINC นะครับ เป็นตำแหน่ง Support นะครับ
capacity สามพันสองเย็ดปัด
คุณ biLLION นะครับเป็นตำแหน่ง
แพงชิบหาย
Monster นะครับ คุณ GGD เป็นตำแหน่ง Trapper นะครับคุณ
เล่นตั้งนานซื้อได้อันเดียว
godofwin เป็นตำแหน่ง Assault นะครับ
ไม่ผมจะเก็บไปซื้อ perk ให้ monster
ว้า
จะซื้อจะซื้อ skin ตัวก็แบบอีแพงจี๊ด
วิดีโอนี้จะ อธิบาย
เอาวะ
skin
การเล่น
skin
ลงทุนเพื่อคลิป
ของ ทีม Hunter นะครับสี่คนก่อนนะครับ
skin แพงกว่าตัวอีก
ในวิดีโอนี้นะครับ
เรื่องของเรื่อง
ประกอบไปด้วยสี่ตำแหน่งครับ Assault นะครับ Trapper Support และ Medic นะครับ ตำแหน่งต่างๆในการเล่นนั่นก็คือ
ทีมชุดแรกเลยที่หว่า
ก็
Assault เนี่ยมีหน้าที่ในการทำ damage
ก็จะเอาทีมชุดแรกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออ
ใส่ monster นะครับ
ผมก็หยิบมามา
Trapper มีหน้าที่ในการแกะรอยหา monster นะครับ Support มีหน้าที่ในการดูแลเพื่อนในทีมนะครับ และ Medic มีหน้าที่ในการเพิ่มพลังชีวิตให้กับสมาชิกใน
เดี๋ยวต้องช็อตคนดาวแล้วปล่อยให้เดซี่ชุบอะครับ
อ่าใช่
ทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay อันนี้ดีกว่า นะครับ รอบนี้เนี่ยเป็นรอบ อัดพิเศษไว้ให้สำหรับ
เจอ perk หมดเลยนะนี่
คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับว่าเล่นการเล่นเป็นทีมเล่นยังไง
เจองี้ก็ไป
แล้วก็บทบาทของแต่ละตัวเล่นยังไงนะครับ เพื่อเวลาไปเล่นออนไลน์จริงๆ จะได้ ปฏิบัติกันถูกแล้วก็ไม่ทำตัวเป็นภาระ
ก็คืออันนี้คือก็เดี๋ยวคุณเอกเขาอัดเองเราก็เล่นกันแบบจัดเต็ม
แก่คนในทีมนะครับ โอเคตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับ
ครับ
ถูกไหม
ตอนนี้เราอยู่ในโหมดการเล่นคือโหมด
ครับ ตามนั้น
Hunt นะครับ กติกาการเล่นโหมด Hunt ก็คือ ทีม Hunter ตามหา monster แล้วก็ฆ่า monster นะครับ monster นะครับ รีบกินสัตว์ป่านะครับ เพื่อ evo เข้าสู่ stage สอง
แล้วคุณบัวได้เล่น Witcher ไปถึงไหนแล้ว
stage สามนะครับ stage ที่สามจะมาตัดสินกันที่
ผมก็ค้างดองอยู่เนี่ย
แท่น power relay นะครับ
ดองเหมือนกันนะ
ถ้า monster ทำลาย
ผมก็ดองครับยังไม่
ก็ค่อยๆเล่น
power relay ได้นะครับ
ได้เข้าไปเล่นเลย
ไม่อยากรีบเล่น
monster ชนะ ถ้า Hunter ฆ่า monster
หมดเร็ว
อีโวอัพแพทใหม่
ได้ก่อน Hunter
เออผม
มาปุ๊บผมดอง
ชนะนะครับ
ผม
ทุกอย่างมาเล่นอีโวเลย
กติกาการเล่น
ผมผมบอกแค่ว่าอีกเยอะอะคุณโบ๊ทจากที่ฟังว่าคุณคุณโบ๊ทอยู่ตรงไหนว่าอีกเยอะ
ไม่มีอะไรมากนะครับ เริ่มเกมนะครับ
ผมก็รู้คือผมก็รู้
อะอีกเยอะ
Hunter จะอยู่บน
ว่ามันอีกเยอะแต่แบบก็ไม่อยากเล่นมันอะแบบ
ยานก่อนนะครับ
ตัวมันจะหมดอะ
มาดูอ่ะนะครับ monster รอบนี้นะครับ
แต่ก็มีบัตร
โกลแอดนะครับ
เอ็นวาย มีไอ้ Heart of the Stone
ปะทะกับ ทีม Hunter นะครับสี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวพื้นฐานนะครับที่
Heart of Stone ที่ผมยังไปเล่นไม่ได้หนึ่งถึงหนึ่งในสี่เลยนะ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย
ตายแล้ว
คิดว่า
เยอะ
หลาย
คุ้ม
ชิบหาย
คนควรจะเล่นนะครับ
นี่คืออะไร
ซึ่งจะลงตัวที่สุดนะครับ เป็นตัวเลือกแรกๆในการเริ่มเล่นนะครับ อันนี้เริ่มเกมมานะครับ monster ก็จะเกิดก่อนนะครับ Monster ก็จะหนีนะครับ กินสัตว์ป่า เพื่อจะรีบที่จะ
ผมต้องโชว์เทคนิค
วิวัฒนาการขึ้นไปสู่ stage ที่ สอง ให้ไวที่สุดนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ ตอนนี้เป็น stage ช่วงต้นเกม
แทงแต่ แทงเดี๋ยวนี้ตาย
สักครู่หนึ่งก็จะ
จะได้บ้าง
เหล่า hunter ก็จะกระโดดลงมาจากยานนะครับ
ทางขวา
ตอนนี้กระโดดลงมาแล้วนะครับ บทบาทต้นเกมเลยนะครับ คนแรกเลยที่จะอธิบายก็คือตัว Trapper นะครับ
ใช่ใช่แป๊บเดียวเดี๋ยว
นี่ครับ Trapper
เอาเถอะ
Trapper ตัวนี้นะครับ หน้าที่หลัก Trapper คือตามหา monster ช่วงต้น
ตามสบายแล้ว
เก่งก็ยังไม่มา
ช่วงต้นเกม
วิ่งตามเดซี่เลยก็ได้นะเพราะตอนนี้มันตามที่ตัวมอนละ
นะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
Trapper จะมี skill เป็นเครื่องสแกนนะครับพอกดหนึ่งครั้งเนี่ย จะมีเรดาร์บอกนะครับว่า monster อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คอยกดปุ่ม Q เพื่อบอก
มีออร่า move speed
ชี้จุดให้กับเพื่อนนะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะเท่าไหร่
มัน
นี่เป็นตัวของแม็กกี้นะครับ
สิบห้านี่
แม็กกี้มีความสามารถ ในการยิง
คือมันเขียนบอก
กับดักนะครับ เป็นหอก harpoon ลงพื้นนะครับ ถ้า monster มาเหยียบเนี่ย ก็จะยิงฉมวกไป
สิบห้าเปอร์
ตึง monster อยู่ให้อยู่กับที่นะครับ แล้วก็จะมีหมาของเธอนะครับ ชื่อว่าเดซี่ในการดมกลิ่น monster นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเล่นง่ายนะครับ เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ นี่นะครับต้นเกม
ในห้อง
Trapper นะครับ
อะไรกันวะเล่นละครใบ้กัน
ตาม monster นะครับ การตาม monster เนี่ย
ติดเชื้อ
เราไม่จำเป็นต้องเดินตามเขาตามรอยนะครับ คือเรา
นู่น
ฟังเสียงนะครับ
ว่ามัน
ฟังเสียงดูสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ แล้วค่อยๆตามเข้าไปครับ เพราะว่า
เอ๊ะอันนี้เล่นกันแบบไหน
monster เนี่ยจะเป็นมุมมองบุคคลที่สามเขาจะสามารถหลบหลังเสาหลบ
เล่นกันเองใช่ไหม
หลังต้นไม้อะไรได้ อย่างเงี้ยนะครับ
ให้มอนออกมาเจอเดซี่แล้วลองวิ่งหนีดูดิ
เราเดินตามแล้วก็กดคอยกดปุ่มหมายเลขสี่สแกนนะครับ จะบอกตำแหน่งเรื่อยๆ ซึ่งจะเห็นหมดทั้งหมดในทีมนะครับ
เห่าตลอดเลยฮะ
ไอเดซี่ตัวของไอ้นี่เหมือนกันทำเหมือนเดิมหรือเปล่าพ่นไฟ
นี่ monster นะครับ Evolve ครับเข้าสู่ stage ที่หนึ่งนะครับ stage ที่หนึ่งเริ่มนะครับ ตอนนี้
ยังไม่ได้
Trapper ยังไม่ยังไม่เจอ monster นะครับ ตอนนี้เจอ Trapper เจอ monster ครับ
ไม่อยู่นี่
ตอนนี้ทุกคนสามารถทุกคนในทีมสามารถกด กลาง
ทางนั้น
โดมนะครับ หรือว่า mobile arena ได้นะครับ กด F ค้างนะครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมด ต่อสู้แล้วพอเข้าสู่โหมดต่อสู้นะครับ ตัวที่มีบทบาทตัวแรกเลยครับหนึ่งครับ Assault
ติดตามให้เรียบร้อยก่อนเลยครับ
Assault ต้อง มีหน้าที่ในการทำ damage นี่ครับ Assault ตัวนี้ชื่อมาคอฟนะครับ มีปืนสายฟ้านะครับ ซึ่งกดใช้ปุ๊บเนี่ยจะเล็งให้ให้อัตโนมัติครับนี่ครับ Assault บทบาทแรกครับเข้าไปเลยครับบวก
ใครเป็นมอนครับ
เกาะครับ
บินนะ
โอ้โห
เกาะเกาะ
นี่คุณเองอ่ะวิดีโออยู่
คือเกาะติดเลยครับ จี้ monster กระโดดตามครับ วิธีพุ่งนะครับ กด spacebar สองครั้งตาม monster ส่วนนี้ support นะครับ ขึ้นที่สูงครับ ยืนดูเพื่อนนะครับ แล้วก็ช่วยยิงทำ damage
อย่ายืนที่เดียวกันครับ
ส่วน Trapper ครับ Trapper หลังจาก
มาแล้วมาแล้วมาด้านนี้ ด้านนี้หลบ
โดมได้ให้ถอยหนีครับถอยห่างครับแล้วปล่อยให้ให้ Assault เข้าไปนะครับดูนะครับให้ Assault เข้าไปแล้วก็ สำคัญสุดเลยนะครับนี่ครับ จะเป็น เป็นหมอครับสำคัญสุดเวลาอยู่ในที่ต่อสู้เนี่ย หมอเนี่ยจะเป็นตกเป็นเป้ากับ support เนี่ยจะตกเป็น ขออภัยครับ
เข้าเลือดแล้ว
กับ Trapper เนี่ย
สวย
ระวังระวัง
สองตัวเนี่ยจะตกเป็นเป้าก่อนเพราะฉะนั้น Trapper กับ Medic เนี่ยหรือหมอเนี่ยต้อง หนีคอยพยายามหนีหน่อยแล้วก็ดูแลดูแลรักษาชีวิตตัวเอง นี่ครับ Assault ที่ดีนะครับต้องตามติดอย่างนี้ครับ จิกจิกครับ จิกครับ นี่ครับ Medic ครับ Medic คอย heal เพื่อนอย่างเดียวครับ คอยดูเพื่อนครับ heal คนไหนเลือดเติมแล้วคอยช่วยกันยิงถ้าเพื่อน
ระวังค่อยๆ
เพื่อนเลือดเต็มช่วยยิงครับนี่ครับ Medic อ่า support ครับ
เดี๋ยวมันจะใกล้จะหมดแล้ววิ่งเข้า damage แล้ว
โอ้โอ้โอ้
คอยดูเพื่อนครับ ขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้ได้เปรียบนะครับจำไว้เลยนะครับทีม Hunter ตามครับ Assault ตามครับตามครับ ทำ damage อย่างเดียว
ค่อยๆ
Assault มีหน้าที่จิก monster กดดัน
โอ้ยสิบเอ็ดวิสิบวิครับ
ใกล้ละใกล้ละ
support นะครับช่วยยิงนะครับช่วยกันยิง
ไปแล้วไปแล้ว
หลังจากอ่าโดมหมดเมื่อไหร่ครับนี่ครับหน้าที่มาแล้วครับ
ไป
Trapper ครับ Trapper ต้องรีบวิ่งตามเลยครับ โดมหมดครั้งที่หนึ่งนะครับ Trapper รีบวิ่งตามเลย นี่ครับสังเกตครับ Trapper ต้องรีบวิ่งเข้าไปเลยครับ วิ่งนำเลยการวิ่งหา monster นะครับเดี๋ยวดูนะครับการวิ่งเป็นแนววิ่งยังไงนะครับ มีไงให้ครอบคลุมพื้นที่ ในการล่ามากที่สุดดูนะครับ
เออคุณนบอัพสีทองวิ่งเร็วเต็มแล้วใช่ปะ
สังเกต การวิ่งจะวิ่งกันเป็นแบบ
อ่าของมอนนะครับ
การเรียงแถวหน้ากระดานครับ
อ๋อเหรอ แต่ของฮันมันยังไม่ได้อัพใช่ไหม
คือเกาะกลุ่มกันอยู่ในระยะที่มองเห็นกันแต่ว่าไม่อยู่ติดกันนะครับสังเกต
อันผมไม่ได้แตะเล่นเลยครับ คือถ้าไม่ได้เป็นทีมผมไม่อยากเล่นทหาร
การการเดินนี่ครับนี่ครับเดินเป็นแถวหน้ากระดานนะครับแล้วก็
เล่นกับคนอื่นแล้วแบบรู้สึก
ไก่เยอะ
ไกลเยอะมาก
เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการค้นหา monster ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ด้านซ้ายของผมครับ
ขวาขวาขวา มาแล้วมาแล้ว
สองนะครับ วางระเบิดไว้นะครับ ซอตัวนี้ชื่อชื่อมาคอฟมี skill เป็นวางระเบิดได้สามลูกนะครับ
ขวาขวา
สามารถวางทิ้งไว้ได้นะครับ
พยายามยาชาให้อยู่
เขาต้องไปทางนู้น เดี๋ยวผมไปทางนี้แล้วกัน
ดมได้แล้วนี่
ไปคุณโบนะ อันนี้ไปละไม่ได้ยินเสียงเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวก็เจอ Trapper อะ
ได้ยินเสียงเดินละ
อ่ะ
มาแล้ว
เจอแล้วครับตอนนี้ตอนนี้พอเจอแล้วกด F นะครับ F ค้างกดปุ๊บโดมครับตอนนี้อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Trapper ต้องรีบถอยครับ ถอยออกมา
ไม่พร้อมครับ
เพราะว่าถ้า Trapper โดนโจมตีเนี่ยเวลาระยะเวลาในอยู่ที่โดมที่จะจะอยู่เนี่ยจะลดน้อยลงครับ
เจ็บหมด ขอบคุณนะครับ คือตอนนี้ผมก็เนี่ย
ตอนนี้ Assault เนี่ยต้องทำหน้าที่เลยครับคือเข้าครับโจมตีนะครับบวกอย่างเดียวครับตอนนี้นาทีนี้
ไกลมาก ขอบคุณนะ
Assault คือบวกอย่างเดียวครับ
โดดรับแทนเลย
เฮ้ยเชี่ย
มีปืนอะไรก็ใส่หมดครับ สังเกตนะครับ Medic กับ Support อยู่บนที่สูงครับคอยดูเพื่อนนะครับ Support ยิงนะครับ Medic คอยคอย heal นะครับ
อยู่ไหนแล้วผม
ลง
ข้างล่าง
หาไม่เจอ
ไปข้างล่างครับข้างล่างข้างล่าง
สองตัวนี้นะครับเป็นตัว Support กับ Medic เนี่ยต้องรักษาชีวิตด้วยนะครับ นี่ครับ Support ครับเป็นแฮงค์นะครับแฮงค์มี skill ในการ สร้างเกราะให้เพื่อนนะครับ ใช้ปืนสร้างเกราะให้เพื่อนนะครับ นี่ครับ Assault ครับจิกอย่างเดียวครับจิก monster ครับ จิกไปเรื่อยๆนะครับ monster จะสนใจก็คือหนึ่ง Trapper กับ Medic ครับสองตัวนี้ครับเวลาอยู่ในโดมนะจำไว้เลยครับ
โอ้ ทัน คิวชาร์จอยู่นะครับ
monster จะเล่นสอง
ได้ได้เจอ
สอง อาชีพนี้ก่อนนะครับ
ระวังระวัง
คิวเต็มแล้ว
หนีหาระเบิดหีระเบิด
โอ้โอ้โอ้
สังเกตตำแหน่งยืนครับจะไม่ยืนติดกันนะครับจะยืนห่างในระยะที่ห่างแต่สามารถช่วยเหลือกันได้นี่ครับ
ถ้าหนีหนีหาระเบิด
Support ช่วยครับช่วย Medic ครับ
นั่นแหละสวย
คอยดู
ชาร์จคิว
support อยู่ด้านบนคอยดูเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือก็ใส่
คิวเต็ม
skill ให้เพื่อนนะครับ
ไปเลยไปเลย
สวย
ไปแล้วครับหมดโดมสองครับไปแล้วครับ Trapper ครับต้องวิ่งครับ วิ่งเลยครับวิ่งนำครับแล้วก็กด Q นะครับ ping ว่าบอกว่า monster เนี่ยไปทางไหนนะครับ
บักเฉยมา ไปเร็วลูกพ่อลูกแม่
เจสซี่มันหลอนเนาะ
ขึ้นซ้ายไปแล้วนะครับ
การสื่อสารภายในเกมเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากนะสังเกตนะครับการเล่นในวิดีโอนี้นะ
ขึ้นไซส์มาอันนี้อะครับไม่รู้ว่าไปไหน
ทุกคนทั้งสี่คนคอยบอกกันตลอด
เราซ้ายออกไปซ้ายตาม
ว่าจะไม่ว่าจะเจออะไรนะครับได้ยินเสียงหรือเงี้ยต้องพูดกันตลอดในทีมนะครับ
นั่นเลย เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ถ้าเรามีไมค์เนี่ยเราควรจะพูด
นู่น
เพื่อเป็นการประสานงานภายในทีมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เสียงได้ยินเสียงนะครับเนี่ยเสียง Monster Evolve Stage ที่สามนะครับ
ข้างล่างหน้าเนี่ย
เป็น stage สุดท้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า Hunter ไม่ชนะเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้นะครับ
เจอแล้ว
ตอนนี้
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
กลางโดมแล้วนะครับตอนนี้ล็อกไปแล้วนะครับ
พร้อม
หน้าที่เหมือนเดิมครับ
กำลังเข้าโดมครับ
Assault ครับเข้าไปบวกทันทีครับ
เหยียบเต็มเต็ม
Assault นี่ต้องไวนิดนึงนะเวลาพอกลางโดมปุ๊บเนี่ยต้อง
ชาร์จชิว
มาช่วยผมทันให้ทันก็พอแล้ว
รู้หน้าที่เลยพุ่งเข้าไปเลยแล้วก็ไปใส่
ชิวหมด
monster เลย
ชาร์จชิวอยู่
นี่ครับ Medic ครับ อยู่ห่างไว้ครับ Medic นี่ต้องอยู่ห่าง
โอ้ยคิวไม่ถึงครับ โอเคครับ
ไกลที่สุดนะครับ แล้วคอยดูเพื่อนครับ คอย heal ครับ นี่ สายชีวิตครับ Support ครับ ดู support ตำแหน่งการยืนนะครับ
จำไว้ว่าหนีหาระเบิด
ทุกคนจะไม่ยืนติดกันนะครับ ยืนในอยู่ในที่สูง แต่ว่า
ชิวเต็มละชิวเบอร์จะเต็ม
อยู่ในที่ที่คอย
ฮิวผมนะ
ช่วยเพื่อนได้นะครับ
เตรียมตัวฮิวผม
และอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือ Medic เนี่ยต้องค่อนข้างที่จะพลิ้วนะครับ คือหนีเก่ง Medic คนที่เล่นเป็น Medic
ระวังระวัง
ต้องค่อนข้างที่จะหนีเก่ง ชำนาญในการควบคุมเมาส์และคีย์บอร์ดพอสมควรนี่ครับต้อง
อุ้ยเหี้ยหันมาเจอ
เห็นไม่เห็น
พลิ้วครับ
พอดีเลย
เป็น Medic ต้องพลิ้วนะครับดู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 
ไม่เห็นเหมือนกัน
step การหนีครับ
เก็ตหมดครับ
ชิว ชิวเบอร์ชาร์จอยู่
สังเกตดีๆครับ Assault เนี่ยจะจิกตลอดครับ
ใครจะเอา quick burst ก่อนได้นะ กดสี่อย่างน้อยมัน
จะทำ damage ตลอด
ช่วยให้เคลื่อนเร็วขึ้นหน่อย
นี่ครับ Assault ต้องตามตลอดครับ รับบทหนักครับ Assault เนี่ย
ลุยลุยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เน้นเน้น
หลบหลังหินไม่ทัน
เน้นเน้น
สังเกตนะบทบาท Trapper เนี่ยจะต้องคอย
เก็ตหมดครับเก็ตหมด
sup เพื่อน
โอ้ย
ชิวชาร์จอยู่
เหมือนเหมือนกับ support นะเพราะว่า
หนีหาระเบิดหนีหาระเบิด
Trapper เนี่ยก็ต้องคอยดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ระเบิด ผมหาระเบิดไม่เจอ
อาจจะคอยวางกับดัก
ระเบิดอยู่ตรงแถวแถวไอ้
ช่วยอะไรเงี้ยแล้วแต่ skill ของแต่ละตัวนะอันนี้
ข้างท้ายกาวอ่ะ
โอเคเจอแล้วครับ
นี่เป็นคร่าวๆ
เยอะ
พื้นฐานไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยทันพอดี
ช่วยช่วยช่วยคุณไปเลย
แต่สังเกตนะครับ Medic นะครับจะแย่ทุกครั้ง
กำลังช่วยอยู่
เบิร์ดครึ่งหนึ่งครับ
เวลามี
คิวไม่ทัน
การบวกกันเกิดขึ้นนะครับ
ชิวชาร์จ
เพราะ Medic เนี่ยเป็นจุดอ่อนของทีม
เก็บเบิร์ดดิเลยเรียบร้อย
คือถ้า ในทีมเนี่ย Medic ตายเนี่ย
พยายาม
ชิวได้มั้ง
กันให้อยู่
โอกาสแพ้จะมีสูงเพราะว่าไม่มีคนเติมเลือดให้นะครับนี่
ให้อยู่
เจ็บหนักอยู่
ครับ Medic ต้องพลิ้วครับ
ได้อยู่
ชาร์จชิว
แล้วก็ support ต้องไวครับ support ต้องช่วยเพื่อนช่วย
ชนะแล้ว
Medic แล้วก็ดูแลทุกคนในทีมนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย
ชิวชาร์จเฮียไม่ทัน
ต้องไวครับ
ระวังระวังหิน
ตอนนี้โดมหมดครับ
ไกล
ชิวเบิร์ดชิวเบิร์ด
เดินไปไกลมาก
โดมหมดแล้วคราวนี้ก็เหลือ
พยายามกลับครับ
อยู่ไหน
stage สุดท้ายก็ต้องไปสู้กันที่ power relay นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้
โดมหมดปุ๊บนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปแล้วครับ
ใจนะฮิวตัวเองก่อน
เดี๋ยวนะ
จะดูนะครับ Trapper ครับ
โอเค
Trapper ต้องทำหน้าที่
อยู่ทางนั้นอ่ะ
ชาร์จเลยครับ
ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ Medic คอย heal เพื่อนนะครับหลังต่อสู้จบทุกครั้ง
สวย
Medic ต้อง heal เพื่อให้เต็มนะครับ
Set up
อุ้ย แทง
แล้วก็การวิ่งสังเกตเวลา
แทงชิวน้อยลงเยอะเลยแต่ว่ารีชาร์จเร็ว
ใช่ใช่
วิ่งนะครับ
ขึ้นเยอะเลย
ให้วิ่งรอเพื่อน
ได้รับตรงไหน
รอจังหวะเพื่อนหรือว่าถ้าหน้าจอมันขึ้นว่า
เลือกจุดมา นี่เหรอ
นี่ stage สามใช่ไหมครับ
stick together เป็นให้
stage สามแล้ว
เออ
กดแท็บขึ้นมาแสดงว่าเรา
สามนะครับสามแล้ว
ตรงนู้นครับตรงนู้น
เริ่มห่างเพื่อนแล้ว อันนี้เราก็พพิจารณาเอาเองว่าเราจะ
โอ้ไกลจังวะ
อยู่ในระยะไหนใกล้หรือไกลเพื่อนอันนี้
หรือตรงนี้ครับ มันเป็นแท่นให้ยืนได้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ขี้เกียจเดิน
stage นี้คือ ตอนนี้เราอยู่ใน
มันเป็นแท่นให้ยืนตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
power relay ครับ เป็นจุดสู้
มาแล้วเนี่ย
มาครับมาแล้วมาแล้ว
สุดท้ายแล้ว
เสียครับ
มาแล้ว
อันนี้เขาจะทำการ set up
ข้างล่างหรือข้างบนครับ
การป้องกันตรง power relay ครับเป็นการแคมป์เขาเรียก
กำลังดูอยู่
แถวๆเนี้ย
ว่าเป็นการแคมป์จุดรีเลย์สุดท้ายนั่นเองนะครับ
เอาเอาเน้น high ground เน้น high ground ขึ้นสูงๆเอามาสูงๆ
อันนี้ดูวิธีการแคมป์นะครับ
อ่ะตรงนี้ดีกว่าเป็นที่แคบไอ้ที่กว้าง
ตัวไหนที่มี skill ในการวาง trap ก็จะต้องวาง trap
แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็
มาแล้ว
แล้วก็
วิ่งวน
ด้านนู้นฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามหินมา
เลือกจุดครับ เลือกจุดที่ตัวเองจะได้เปรียบ
หินมา
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
อันนี้ monster พร้อมนะครับ ตอนนี้เกราะเต็มแล้ว
อยู่ high ground
พี่บีดาก็ขึ้นมาครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
กฎคือห้ามหล่นลง
นี่ monster
ตรงนี้
ไปข้างล่าง
พร้อมแล้ว นี่ครับ
โอเคครับ
วาง trap นะครับเลือกจุดที่ตัวเองได้เปรียบ
วิ่งหาระเบิด วิ่งหาระเบิดเสมอ
มาแล้ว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 
แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสู้นะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ นี่คือ stage สุดท้ายแล้ว อ่า ตอนนี้เปิดโดมครับ ล็อกเพื่อล็อก monster ไว้ก่อนครับตอนนี้เอานะครับ
อ้าวล้มเลยเหรอครับ
โดม
มาแล้วมาแล้ว
Assault ครับทำหน้าที่ครับเหมือนเดิมครับ
เลยมันไม่มีประโยชน์นี่คุณมีค่าเท่ากันไม่ใช่หรอ
อีกครับ
เอา
damage อย่างเดียวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไปแล้วช่วยช่วยช่วย
นะครับกำลัง
สังเกตคนในทีนะครับ S
กำลังกำลังอยู่
กำลังผ่านระเบิดที
เอ่อ Medic จะเริ่มจะโดนก่อนเสมอฮะ
ชาร์จชิวอยู่
Medic กับ
เฮ้ยทันเปล่าเอาเอานี่หนีไปก่อนหนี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 
Trapper นะครับ ดูดู Medic นะครับดูการหนีนะ
ชิวเต็มแล้ว
จะต้องพิ้วครับ Medic ดูนะครับ
หนีเอานี่หนีไปก่อน
ชาร์จชิว
ต้องเข้าใจระบบเกมพอสมควรว่าการโดดลงเนี่ย
หาย
กระโดดขึ้นการบริหารเอ่อ jet ด้านหลังนะครับ
หลบได้ครับหลบได้
ใช้ยังไงให้ได้
ระเบิดระเบิดระเบิด
เอาเอากำลัง
คล่องตัวที่สุดนะ Medic
โอ้ย
กำลังวิ่งหา
ชิวบนจะเต็มแล้ว
โอ้
ฮิวอีกครึ่งหนึ่งครับ
นี่ support คอยดูแลเพื่อนอย่างเดียวครับเพื่อนโดนก็ต้องช่วย
ครับใจเย็นใจเย็น
ฮิวเบิร์ดเต็มแล้วฮิวแล้ว
คอยดูทุกคนนะครับ
ระวังระวังหิน
support ต้องตาไวครับ
โอ้ไม่ทัน
Medic ล้มแล้วตอนนี้ตอนนี้รู้สึกตอนนี้เหลือ
ไม่เป็นไรครับ
ระวังหินโอ้โห
สามคนนะ Medic ล้มแล้วตอนนี้
เต็มหัวไงล่ะ
เหมือนเดิมครับ Assault ทำหน้าที่ได้ดีนะ
ล่า
ทำ damage อย่างเดียวครับ เพราะว่าถึงเพื่อนเราจะล้มไป monster กำลังตบเพื่อนเราเนี่ยถ้าเราทำ damage
ลูกแม่ไปลูกแม่ลูกแม่เยี่ยมมาก
monster ก็ต้องเสียเลือดเหมือนกันนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ไร
โอเค ตอนนี้
แคมป์ต่อ
set up ใหม่
เสีย Medic
อีกนิดเดียว
เอา Medic ยังอยู่นะครับ
ผมชิวไม่ทันโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
monster ใกล้
นิดเดียว
เลือด
ไม่ใช่
เมื่อกี้
ใกล้หมด
ไม่ใช่
ผม
นะครับ
ผมล็อก
ก็กดเลือดพอดี
ไปเพิ่มไปกินสัตว์
เขาไม่ทัน
เกาะแม่งเพิ่มเร็วมากอะ
เพิ่มเกราะนะครับตอนนี้ก็ต้องกลับมาแคมป์ power relay กันต่อนะครับ ถึงแม้ว่า monster จะเลือดจะเหลือน้อยนะครับ
ดูดูตำแหน่งระเบิดไว้นะ
แล้วก็เกราะเหลือน้อยเลยอะไรเงี้ย
โอเค
เราก็ประมาทไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
เขาอาจจะปิดเกมเรา
เดี๋ยวผมยืนตรงนี้ดีกว่าชิวง่ายกว่า
ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ระวังระวังหลังด้วยเลย
เตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะ
คุณนบระวังหลัง มาละ
monster ที่
มาจากทางนี้ครับ
อ่า
stage สามเนี่ย
อ่าผมเปิดให้ดูเลยว่าเข้ามาทางไหน
จะมีพลังโจมตีแรงแล้วก็พลังชีวิตที่เยอะนะครับ
เห็นแล้วใช่ไหม
นี่ครับการต่อสู้มาแล้วครับครั้งสุดท้ายครับ
ไอ้เหี้ย
โอเคนะครับ
บึ้ม
แต่ละคนนะครับ การยืนเนี่ยจะยืนเป็น
อุ้ย
อย่าลงไปข้างล่างนะครับ
ลงไปข้างล่างแล้ว
การกระจายตัวนะครับ นี่ Assault
ระวังระวัง อุ้ยอยากมีโครจังเลยตอนนี้
หิวหมดครับ มีโคนี่ยิงนัดเดียวตายนะ
ก็ไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกมัน
เอาแล้วระวังระวังระวัง
อย่าเพิ่งโดมนะครับอย่าเพิ่งโดมมันวนได้
ผมไปเลย ชนะแล้ว
อุ้ยเหี้ยโอ้โหลอยไปโดน
โหปาแม่น
โอ้ Hunter ชนะเรียบร้อยแล้วครับ
สวย
เห็นไหมครับวิดีโอวันนี้ก็ การทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็อย่าไปโทษทีมอย่าไปโทษเพื่อนนะครับ
ตึงอยู่นะ
ฝึกการทำงานเป็นทีมนะครับ
อูแต่ shield tank ไม่ดีเลยถ้าไม่เอา capacity มา
Hunter แล้วก็จะได้รับชัยชนะ
นี่ผมเอา capacity ปน reload มาเนี่ย
อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ต้องฝึกเอานะของนี้ อันนี้ก็วิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่
มันช่างน้อยนิด
กันได้
นะครับตอนนี้ก็
ปีสองปี
วิดีโอนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ
support กับเม